สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเมย์เหมือนเดิมนะ คนที่เข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่ติดตามมาตลอดทุกๆกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ สงกรานต์นี้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ เล่นสงกรานต์อย่างมีสตินะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะจะเป็นความรักนะคะของชาวราศีธาตุน้ำในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ เดือนเมษายนเป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ คงไม่ได้เน้น ไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษเนาะ อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปนะคะ หรือคลิกลิงก์ที่มีให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ โอเคมาเริ่มเลยสำหรับความรักของชาวราศีธาตุน้ำในครึ่งเดือนหลังเดือนเมษายนนะคะ anxiety หมายเลข 18 คิดเยอะคิดมากนะคะ ความคิดมาก นอนไม่หลับนะคะ journey โอเค หมายเลขไม่ใช่ใต้สำรับเป็นหมายเลข 35 นะคะ first chakra archangel Michael ตอนนี้บางคนน่ะ คุณอาจจะต้องเผชิญปัญหาในเรื่องของความรักที่อาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ มันมีเหมือนกับว่าจะต้องเดินทางไกลกัน จะต้องห่างกันในเรื่องของระยะทางเข้ามา มันก็เลยทำให้คุณคิดเยอะคิดมาก ไพ่บอกว่า first chakra archangel Michael เนี่ย มันขึ้นมานะคะ ย้ำเตือนให้ตัวคุณเองว่าคุณเองอาจจะต้อง work นะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับตัวเองในเรื่องของความมั่นคงของตัวเอง คุณอาจจะมี insecurity อะไรบางสิ่งบางอย่าง มีความไม่มั่นใจ มีความกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในเรื่องของความรักอยู่ มันเหมือนกับว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเองจะต้องเดินทางไปในการที่จะเรียนรู้ตัวเองว่าทำไมที่ผ่านมาเนี่ยในทุกๆความรักทุกๆความสัมพันธ์ คุณต้องมานั่งคิดเยอะ มานั่งคิดมาก ต้องมานั่งกังวลตลอดเวลาในเรื่องแบบความรักว่าแฟนไปไหนแฟนทำอะไร คือบางทีมันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณตัวคุณเองอาจจะต้องมานั่งคิดละว่าหรือว่ามันมาจากตัวเรา หรืออาจจะเป็นตัวเราเองที่เอาประสบการณ์แย่ๆในอดีตในของความรักอะไรเงี้ยมาตัดสินคนคนนี้นะคะ ต่อไปเป็นไพ่ A Leg Up หมายเลข 34 นะ คุณห้อมล้อมไปด้วยคนที่ตัวเขาเองหวังดีกับคุณนะคะ ตัวเขาเองต้องการที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคุณแหละนะ Treasure Island เขาว่าหนทางนี้หนทางที่คุณจะต้องเดินทางในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันเป็นหนทางที่อาจจะต้องเดินทางไกล มันจะต้องใช้เวลา แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้สิ่งที่ได้มา มันคุ้มค่าที่คุณจะรอ มันคุ้มค่าที่คุณจะทำงานกับมัน มันคุ้มค่าที่คุณเองจะต้อง ลงทุนลงแรงกับมันนะคะ บางคนน่ะอยู่กันแบบระยะไกลอยู่กันต้องใช้ความอดทนนะคะ ต้องใช้แบบ ความเข้าใจมากๆในการที่จะปรับความสัมพันธ์หรือว่าต้องประคับประคองกันไปนะ ใต้สำรับเป็นไพ่หมายเลข 52 นะคะ Mending มีโอกาสที่อาจจะได้ปรับกลับเข้ามาปรับความเข้าใจนะคะ ตอนนี้ปัญหาที่เจอมันเป็นปัญหาที่คุณเองค่อนข้างคิดมาก พลังงานคุณค่อนข้างคิดเยอะคิดมากนะคะ คิด หลายๆอย่าง เพราะว่ามันเหมือนมันมีความกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะในเรื่องของความรัก มีความไม่มั่นใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในพลังงานของคุณณตอนนี้ ถ้าพลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณนะคะ ไปฟังต่อได้เลยในเรื่องของความรัก นะว่าจะเป็นยังไงบ้างในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ เห็นไม่ถือใช่ไหม ของเพื่อนเมย์เองนะคะ <laughs> แก่แล้วนะคะ เลข3แล้ว อายุเลข3จะต้องแบบ มีเขาเรียกว่าอะไร ติดยาดม <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นไหม แต่เมย์ว่าทุกคนที่ขึ้นเลข3แล้วว่าต้องเป็น <laughs> มันคือพลังงานนะคะ มันเป็นสิ่งที่บูสต์พลังของเราในแต่ละวันเนาะ <laughs> โอเคค่ะ มา ต่อไปมาดูพลังงานของคุณนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไง พลังงานของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ตอนนี้พลังงานเป็นยังไงบ้าง ชีวิตเป็นยังไงบ้างนะคะ ความคิดความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะ <laughs> Nine of Swords ความคิดเยอะคิดมากนะคะ anxiety ขึ้นมาเมื่อกี้นะ ไพ่เดียวกัน ความหมายเดียวกัน ช่วงนี้คิดเยอะคิดมากกังวลนอนไม่หลับนะ ธาตุน้ำ1เหรียญ ความกังวลในเรื่องของความมั่นคงนะคะในชีวิต The Artist บางคนคุณกังวลเรื่องเงินไหม โอเค ไม่เข้าใจพลังงานละ คุณกังวล คุณกลัวว่าคนที่คุณรักเนี่ย หรือว่าความรักที่มีอยู่ปัจจุบันนะคะ คุณกลัวว่าเขาจะไปเจอคนอื่นที่ดีกว่าคุณ คุณกลัวว่าตัวเขาเองอ่ะจะไปรักคนอื่นไหม นะคะ มันขึ้นมาลักษณะประมาณนี้ แต่ตัวคุณเองก็มีความกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เมย์รู้สึกว่ามันเป็นความกังวลที่ตัวคุณเองไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้นะ มันเป็นความกังวลที่ มันเข้ามา มันจะมีผลจากการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางคนจะต้องไกลกันกระทันหัน เพราะว่ามันมีเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ในความรักในความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่มีได้เนาะ ไหนดูซิ ขอดูต่อ 9 ดาบค่ะ คิดอะไรกังวลอะไร The Sun บางคนกังวลว่า กังวลถึงอนาคตทั้งๆที่มันยังไม่เกิด กลัวว่าจะไม่ work กลัวว่าจะไปกันไม่ได้นะคะ กลัวว่าความรักนี้จะพังเพราะตัวคุณอ่ะ อาจจะคาดหวังกับความรักความสัมพันธ์นี้มากพอสมควร เท่าที่เมย์ดูจากไพ่ตรงนี้นะ ขยายไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ The Wheel บางคนคุณกลัวการเริ่มต้นใหม่ คุณไม่อยากเริ่มต้นใหม่ คุณอยากที่จะให้ความรักความสัมพันธ์กับคนนี้ มันไปกันได้ คุณไม่ได้อยากเริ่มต้นใหม่ คุณเหนื่อยที่จะเริ่มต้นใหม่ คุณเหนื่อยที่จะไปทำความรู้จักกับคนใหม่คนอื่นๆ แต่เมย์มองว่าความสัมพันธ์ณปัจจุบันนี้ มันทำให้คุณไม่มีความสุขนะ แต่ตัวคุณเองก็ไม่กล้าที่จะเดินออกมาในบางท่านบางคนนะคะ มีคนเข้ามาจีบคุณ มีคนเข้ามาหาคุณ มีคนเข้ามามอบความรัก ให้กับคุณ แต่ตัวคุณเองอ่ะดันยังติดอยู่กับความคิดความเชื่อเดิมๆ ความเสียใจเดิมๆ ความทุกข์เดิมๆนะคะ ไพ่เดวิลกับไพ่เจ็ดถ้วยมันเหมือนมันวนอยู่ในหัวคุณตลอดเวลา เหมือนคุณยังไม่สามารถที่จะเอาตัวเอง นะคะ ออกไปจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองยึดติดมันอยู่ บางคนยึดติดกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic อยู่ตอนนี้ ทั้งๆที่ตัวคุณเองก็รู้ดีว่ามันจะไม่ดีขึ้น แต่ก็ยัง อยากไปต่อเพราะไม่อยากเริ่มต้นใหม่ เพราะไม่อยากที่จะ ไปทำความรู้จักกับใครใหม่ๆ แล้วก็ยังมีความหวังว่าตัวเขาเองจะเปลี่ยนได้ นี่คือพลังงานของคุณ ตัวคุณเองตอนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้สำหรับบางคนนะ มีโอกาสที่ได้โชคลาภในเรื่องของการเงินเข้ามา มีโอกาสที่จะได้ความมั่นคงอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสที่จะ ทำธุรกิจใหม่แล้วได้เงินก้อนเข้ามา หรือว่าแบบได้ผลตอบรับที่ดีเข้ามา อันนี้ขอแทรกให้นะคะ เพราะไพ่มันขึ้นมา ช่วงนี้อาจจะเด่นเรื่องของเงิน แต่ค่อนข้างคิดเยอะคิดมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มีความแบบไม่มั่นใจในตัวเอง มีความกังวลเนาะ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ โอเคนะคะ ต่อไปมาดูว่าเขาคนนั้นคิดและรู้สึก อย่างไรกับคุณนะคะ นี่จะสำหรับคนที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วมีคู่กรณีนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดเมย์มองว่าตอนนี้สิ่งที่ดีที่สุดคือการ โฟกัส กับความมั่นคงภายในจิตใจของตัวเองเนาะ เรียนรู้ตัวเองนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นก่อนนะคะ โอเค มาดูว่าเขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะ Death นะคะ ชาวราศีพิจิกขึ้นมาใบแรกเลย เขาอาจจะเป็นคุณอาจจะดีลกับพิจิก เขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำเหมือนกันกับคุณ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคนคนนี้ในเรื่องของความรู้สึก เขาต้องการอิสระมากขึ้นนะคะในชีวิตตัวเอง เขาอยากที่จะไปทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่ในเวลาเดียวกันเขาเองก็อยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตในระยะยาวนะคะ แต่ตัวคุณเองอ่ะน่าจะรู้สึกว่าคนคนนี้เขามีคนอื่นไหมนะคะ มีเล็กมีน้อย <laughs> โอเค ไพ่ Nine of Cups ไม่แปลก ไม่แปลกว่าถ้าตัวคุณเองทำไมถึงนั่งคิดมากกับคนคนนี้ ไม่แปลกว่าทำไมถึงต้องมานั่งกังวลกับคนคนนี้ เมย์มองว่าคุณน่าจะดีลกับคนที่หนึ่งเจ้าชู้มากๆ มีตัวเลือกตลอดเวลาไม่สามารถที่จะหยุดที่ใครได้ ข้อ 2 เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะ พลังงานธาตุน้ำกับธาตุน้ำเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนว่าคุณอาจจะดีลกับชาวราศีธาตุน้ำเหมือนกันกับคุณ คนคนนี้ยังมีความไม่มั่นคง ไม่ stable ในเรื่องของการ take action ในการเข้าหาคุณ เขายังไปไปมามานะคะ ยังไม่ได้มั่นคงกับคุณ 100% นะคะ แต่ถามว่าตัวเขาเองยังอยากที่จะเสียคุณไปไหม เมย์มองว่ายัง เขาเองก็ยังมีความสุขกับการมีคุณที่กับการมีตัวคุณในชีวิตเขานะคะ ไพ่ Seven of Cups ไพ่ Death กับไพ่ Seven of Cups คนคนนี้นะคะ จุดมันเป็นจุดที่ชีวิตเขาจะต้องคิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถึงจุดเปลี่ยนว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิตตัวเอง ว่าจะเอายังไงจะเลือกคนไหน หรือว่าจะเอายังไงกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขยายไพ่ Nine of Wands ค่ะ The Moon เลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้นะคะ ตั้งคำถามกับชีวิต ตั้งคำถามกับตัวเลือกในชีวิตของตัวเอง กับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ในชีวิตณปัจจุบันนะคะ เหมือนเขาเองก็มีปัญหากับคนรอบข้าง ปัญหากับครอบครัวนะ ณ ตอนนี้ โอเค ขยายไพ่ High Priestess ค่ะ Nine of Wands ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณตอนนี้เมย์รู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปได้นะคะ ทั้งที่ก็อาจจะยังไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนกับคุณได้นะ มันเหมือนมันมีเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่าง ตัวคุณเองเป็นคนที่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกมั่นคง เหมือนคุณไปเติมเต็มในส่วนที่เขาขาดในเรื่องของความรู้สึก พอจะขาดคุณไปจริงๆ พอจะเสียคุณไปจริงๆอ่ะ คนคนนี้ก็ไม่สามารถที่จะเสียคุณไปได้ เพราะว่าคุณไปเติมเต็มในจุดที่มันเป็นจุดที่ลึกมากๆนะคะ ในชีวิตเขาอ่ะ ไพ่ Seven of Wands ขยายไพ่ Nine of Cups ใต้สำรับเป็นไพ่ Ten of Wands คนคนนี้เขาเองก็ยังไม่ได้เข้าใจตัวเอง 100% นะ เขาจะต้องเผชิญกับความรู้สึกขัดแย้งอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง ทั้งๆที่ตัวคนนี้เขาสามารถที่จะ อิสระ enjoy กับชีวิตก็ได้ ไม่ต้องแคร์คุณก็ได้ ไม่ต้องห่วงความรู้สึกคุณก็ได้ แต่หมายความว่าเขาดันมีความรู้สึกผิดกับคุณมากๆ เขาดันมีความรู้สึกผูกพันกับคุณแบบอธิบายไม่ได้ ทั้งๆที่ตัวเขาเองก็สามารถที่จะไปเลือกใครก็ได้นะคะ จะใช้ชีวิตอิสระของเขาต่อไปก็ได้ แต่ว่ากลายเป็นว่าตัวเขาเองจะต้องกลับมาหาคุณทุกครั้ง หรือว่าจะต้องกลับ เข้ามาดึงคุณกลับไปหาเขาทุกครั้งอะ มันขึ้นมาลักษณะนี้นะคะ แปลกนะ มันเหมือนเขาเองยังไม่ได้รู้ใจตัวเอง 100% ว่า คุณเองอาจจะเป็นคนที่สามารถเติมเต็มเขาได้ เพราะว่าคนคนนี้สิ่งที่เขาแคร์ในชีวิตนะคะ สิ่งที่เขาต้องการในชีวิตตอนนี้คืออิสระอะไรบางสิ่งบางอย่างในการใช้ชีวิต มากกว่าที่จะลงหลักปักฐานกับใคร หรือว่ามากกว่าที่จะ มีครอบครัวหรือสร้างครอบครัวกับใคร เท่าที่เมย์ดูเขาอาจจะเคยมีปมในเรื่องของความรัก ในมุมของครอบครัวนะคะ ก็ได้นั่นขึ้นมาลักษณะนี้เนาะ อ่ะ มาดูกันว่าถ้าคนคนนี้บอกอะไรกับคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรคะ ถามว่าเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป ไม่ดูจากไพ่ไม่สามารถจะตอบได้เลยนะ เพราะตัวเขาเองไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปได้ แน่นอนแหละว่าอาจจะต้องมี action อะไรบางสิ่งบางอย่างจากตัวเขา ที่พยายามเข้าหาคุณ แต่ว่า มันยังจะไม่ได้มีความชัดเจนอะไรนะคะ มาดูว่าตัวเขาเองอยากที่จะบอกอะไรกับคุณนะ ราศีที่เกี่ยวข้อง ราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ขึ้นมา เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ I buried myself and work to forget you บางคนเขาเลือกที่จะทำงานหนักเพื่อลืมคุณก็ได้ เพื่อไม่คิดถึงคุณ I am afraid to contact you เขากลัวนะคะ ที่จะติดต่อคุณมา รู้แหละ <laughs> เมย์มองว่าเขารู้ว่าสาเหตุที่เขาเองไม่กล้าจะติดต่อคุณเป็นเพราะอะไรนะคะ I wish I could share my good news with you เขามีเรื่องราวดีๆที่เขาอยากที่จะแชร์กับคุณนะคะ We need to let each other go เขาบอกว่าเราสองคนน่ะควรที่จะปล่อยกันไป เขารู้ดีว่าเราจะต้องปล่อยกันไป แต่ยังทำไม่ได้นะคะ พยายามแล้ว We both know I'm not the one for you เขาบอกเขารู้ดีนะคะ ตัวเราสองคนรู้ดีว่า ตัวเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่ในชีวิตคุณนะ เขายังดีไม่พออะไรเงี้ย I replay our conversations over and over ตัวเขาเองยังย้อนแชทยังคิดถึงบทสนทนาระหว่างคุณกับเขาตลอดนะคะ You came closer than anyone เนี่ยคือพลังงานของเขา เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยให้ใจใคร เขาเป็นคนที่ค่อนข้างหวงตัวเอง หวงใจตัวเองของความรู้สึก แต่ว่าสำหรับคุณน่ะ คุณเข้าใกล้ใจเขามากกว่าคนอื่นนะคะ I look for you everywhere บางคนคนไม่ได้คุยกัน แต่คนคนนี้ยังมองหาคนในทุกๆที่ที่เขาไปนะคะ I am grateful for a spiritual lessons เขาบอกว่าคุณอะคือคนที่เป็น teacher ที่ดีในชีวิตเขา คุณสอนให้เขาเข้าใจบทเรียนทางจิตวิญญาณอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตนะคะ I hid who I really am from you คนคนนี้เขา ปิดบังตัวตนจริง ๆ ของเขากับคุณ จริง ๆ เขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ ค่อนข้าง sensitive และเปราะบาง แต่ว่าภายนอกเขาอาจจะ แสดงออกเหมือนคนที่ค่อนข้างเข้มแข็งอะไรเงี้ย แต่จริงๆอะไม่ใช่นะคะ โอเค มาดูว่า ไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับคุณนะ มาดูว่าไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุน้ำคะ Finance and career นะคะ Financial issues are a factor in your love life right now ช่วงนี้คุณอาจจะต้องไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อน บางคนอาจจะมีปัญหากับการงานการเงินนะคะ มันก็เลยส่งผลกับความรักความสัมพันธ์ณปัจจุบัน Chemistry there is a strong magnetic attraction here คุณกับเขา มีเคมีที่ตรงกันนะคะ ดึงดูดกันมากๆ You deserve love นะคะ You are lovable คุณคู่ควรกับความรักที่ดีนะ แล้วก็คุณคู่ควรที่จะถูกรักด้วยนะคะ Stay optimistic about your love life นะคะ Positive thinking and faith will bring you romance พลังงานของชาวราศีธาตุน้ำคือเหมือนไพ่อยากที่จะย้ำเตือนคุณว่า คิดบวกนะคะ เข้าไว้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันจะทำให้คุณเองดึงดูดความรักดีๆเข้ามาเนาะ Soulmate yes this is your soulmate ไม่ว่าจะเป็นคนนี้หรือคนไหนๆที่คุณเองจะดึงดูดเข้ามานะคะ มันไพ่บอกมันมีโอกาสที่คนต่อไปในความรัก หรือคนคนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น soulmate ของคุณได้ แต่ตัวคุณเองอ่ะจะต้อง ปรับทัศนคตินะคะ ปรับความเชื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างในความรักก่อน เพราะเท่าที่ดูอะช่วงนี้คุณค่อนข้างคิดเยอะคิดมาก แล้วตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่คิดมาก ในความสัมพันธ์มาตลอด เพราะว่า นั่นแหละอาจจะเคยเจ็บมาก่อนในอดีตก็ได้นะคะ อ่ะโอเค ต่อไป นะคะ มาดูว่าไพ่ The Whisper of Love อยากจะให้คำแนะนำ อะไรชาวราศีธาตุน้ำนะคะ The Whisper of Love อยากจะให้คำแนะนำอะไรชาวราศีธาตุน้ำในเรื่องของความรัก ติดมา 2 ใบนะคะเมย์ก็ใช้ 2 ใบนะ Look to your inner strength you are stronger than you realize นะคะ หมายเลข 2 แล้วก็หมายเลข 11 Light attract light นะคะ If you long for more love be more loving ไพ่บอกว่า จริงๆอ่ะ คุณเองอ่ะเป็นคนที่ strong กว่าที่คุณคิดนะคะ คุณอ่ะมีความเข้มแข็งอยู่ในใจอยู่แล้ว ถ้าในอดีตที่ผ่านมานะคะคุณดึงดูดแต่คนที่ไม่มั่นคงนะคะ ในความรักหรือดึงดูดแต่คนที่แบบ เป็น emotional unavailable คือคนที่แบบไม่สามารถที่จะรักคุณได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของความรักหรือความรู้สึกคุณได้เนี่ย บางครั้งมันอาจจะเกิดมาจากตัวคุณเองนะคะ ก็ได้นะ ไพ่บอกว่าอยากที่จะเป็นคนที่ถูกรักนะคะ คุณเองก็ต้องเป็นคนที่น่าที่จะรักมากยิ่งขึ้นนะคะไพ่ก็บอกมาลักษณะนั้นเนาะ คุณเข้มแข็งกว่าที่คุณคิด คุณอยู่ได้นะ ชาวราศีธาตุน้ำ ไม่จำเป็นจะต้องทนอยู่กับอะไรที่มันเหนื่อย ไม่จำเป็นจะต้องทนอยู่กับอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกท้อแท้กับความรักหรือชีวิตตลอดเวลานะคะ คุณเลือกได้เนาะ โอเค ไพ่ Rose Oracle นะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณ Healing is happening นะคะ ว้าว ไพ่แบบสวยมากนะคะ You are not broken นะคะ Trust the process. It's safe to soften ไพ่แบบดีมาก มันเหมือนแบบไพ่พยายาม ถ้าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณนะ ชาวราศีธาตุน้ำแม่มองว่า ไพ่กำลังขึ้นมาเตือนคุณนะคะ มาบอกคุณว่าคุณเอง ไม่ได้ broken นะ คุณเองไม่ได้มีอะไรไม่ดี คุณเองไม่ได้แบบ สูญเสียไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง เขาบอกว่า trust the process นะคะ trust ว่า คนที่คุณเจอในความรัก คนที่คุณเจอในชีวิตเขาสอนคุณอะไรบางสิ่งบางอย่าง เชื่อมั่นว่าตอนนี้ชีวิตคุณน่ะ กำลังจะก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้น ความรักที่ดีมันกำลังจะเข้ามานะคะ It's safe to soften ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่จะต้องควบคุมสถานการณ์ตลอดเวลานะคะ ไม่จำเป็นจะต้องคิดมาก ไม่จำเป็นว่า จะต้องเป็นคนที่ strong ตลอดเวลานะคะ ไม่จำเป็นจะต้องรู้ทุกเรื่อง ไพ่บอกว่าลักษณะนี้นะ Healing นะคะ คือการ heal ตัวคุณเองกำลังเกิดขึ้น แต่ตัวคุณเองอาจจะไม่ได้เข้าใจตัวเอง 100% นะคะ สถานการณ์ที่คุณเจออยู่ตอนนี้ มันกำลังสอนให้ตัวคุณเองได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น ค่อยๆ heal แผลในใจ ค่อยๆ heal เรื่องราวในใจที่มัน ที่มันถูกพลาสเตอร์อะค่ะพลาสเตอร์แปะไว้มาตลอด มันเหมือนสถานการณ์เนี้ยคนเนี้ยที่คุณเจอจะทำให้คุณตัวเองเข้าใจแผลหรือปมในใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็เมย์อยากที่จะให้ชาวราศีธาตุน้ำท่องไว้เลยว่า you are not broken broken นะคะ คุณเป็นคนที่ perfect ในมุมมองของตัวเอง ถ้ารู้สึกว่าชีวิตตัวเองยังไม่ได้ดีมากพอ หรือว่ารู้สึกว่ายังไม่ได้อยู่จุดที่ต้องการเปลี่ยนมันนะคะ แล้วก็ทำทุกวันให้ดีเพื่อตัวคุณเองนะ ไพ่ขึ้นมาเท่านี้คือแบบความหมายไพ่สวยงามมาก มันรู้สึกว่ามันซาบซึ้ง น่าจะเป็นข้อความอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ถ้าคุณฟังมาถึงตอนนี้ คุณอยากจะต้องการได้ยินนะคะนะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับความรักของชาวราศีธาตุน้ำ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดินทางกลับบ้านปลอดภัย ใช้เวลากับครอบครัวให้เต็มที่นะคะ เล่นสงกรานต์อย่างมีสติ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย